พระมหากษัตริย์ทรงให้การอุปถัมภ์ส่งเสริมการเผยแผ่พุทธศาสนาทั้งในและนอกราชอาณาจักร เป็นแบบอย่างความเป็นธรรมราชาของพระเจ้าอโศก ที่มีอิทธิพลต่อพระเจ้าแผ่นดินแห่งอุษาคเนย์ที่นับถือพุทธในเวลาต่อมา พระพุทธศาสนาเจริญอย่างมั่นคงในราชอาณาจักรไทยมาทุกยุคสมัย ด้วยเพราะพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพุทธมามกะ อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา ทรงธรรมราชา ปกครองไพร่ฟ้าโดยธรรม พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุพระอัครสาวก เสด็จมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567
This is a very critical year for Thailand also, and most respected king's anniversary, birthday anniversary. And I think it's a very symbolic thing that an emperor like Ashoka had brought Buddhism to Thailand, and today you have the king who's symbolic and very important ceremony, the anniversary is going on. So I think it's a merger of these two facts, which are very critical for us in India and for people in Thailand, that we are bonding together at this particular level. It's very, very important.
Nothing more auspicious than the 72nd birthday of His Majesty the King. I personally, and as a representative of 1.4 billion people of India and the Indian government, wish him a very, very long, healthy, happy and prosperous life.
I'm also very happy that this is a very historical occasion that we are bringing the holy relics of Buddha and Arhant Sariputta and Maha Maudgalyayana on the occasion of 72nd birth anniversary of Royal King of Thailand, and we pray and we wish that he may live long and also with happiness.
ประเทศไทยนั้น มีพุทธศาสนาที่แข็งแรง มีพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นพุทธมามกะ แล้วมีชาวพุทธที่ปฏิบัติธรรมยังแข็งแรงอยู่ พระสงฆ์นิกรผู้จงรักภักดีในสถาบัน และมีความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทูลเชิญเสด็จพระบรมสารีริกธาตุไป เพื่อให้เป็นสิริเป็นมิ่งคนเป็นมิ่งขวัญในโอกาสในเป็นมหามงคลของชาวไทย ก็คือวาระเฉลิมฉลองสมโภช 72 พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พุทธบริษัทชาวไทย เราควรจะได้สร้างจุดศูนย์รวม ให้ความสามัคคีคือความดีงามร่วมกันเกิดขึ้น โดยอาศัยพระบรมศาสดาพระบรมสารีริกธาตุ